สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการปลดคลัตช์ New Shape ห้าเกียร์นะครับ ได้สูตรมาจากพี่ในเฟซเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเป็นปลั๊กที่ปั๊มคลัตช์นะครับ จะมีสี่ พอร์ต ผมก็จับมันช็อตกัน อันนี้ test เฉยๆนะครับ เป็น จะเป็นไฟบวก กับ ไฟลบนะครับ ดูนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไง ตอนนี้ไฟไม่โชว์นะครับ ไม่ได้เหยียบคลัตช์นะครับ ดู ดูที่คันเร่งนะครับ เสียงอะไรอ่ะ ออกเสียงท่อนะครับ ดูรอบนะครับ ไฟเครื่องไม่โชว์นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ต่อไปไม่รู้เป็นไงนะครับ ที่ปลดคลัตช์ออกนะครับ ดูนะครับ อารามนะครับ อาราม เหยียบคลัตช์นะครับ ดูใหม่นะครับ กดไปแล้วถึงจะรอบจะมานะ จบแค่นี้นะครับ